ZAAB TODAY
สีสันโซเชียลนะครับมาพบกับคลิปที่ทำให้คุณมีรอยยิ้ม ผมเริ่มจากการขิง ชมพู่ก่อน
อ้าวขิงอีกแล้วเอายอดวิวมาข่มหนูอีกแล้ว ของพี่เท่าไหร่
71 ฮะ
ไม่ตัวเลขงวดต่อไปเหรอหรือว่าอะไร
ว่าแล้วเนี่ยพอพูดไปนะเราต้องคิดอะไรแนวเนี้ย
71คือ701,000 7,000,001
หลังๆนะชมพู่กับมิวเนี่ยนะพี่พูดอะไรเป็นตัวเลขไม่ได้เลยนะ
คิดตามมาอยากมีโชคบ้าง
มิวก็เริ่มเป็นไปตามพวกเราแล้วนะมิวอะ
เข้าเมืองตาหลิวไง
7.1 ล้านวิวฮะ
โอ้
คลิปนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นของเด็กน้อยคนหนึ่งฮะนะครับก็เป็นงานกีฬาสีของโรงเรียน
ค่ะ
มีความสุขนะสนุกมันต้องเต้น
ใช่
แต่ทีนี้ท่าเต้นนะโอ้โหคุณเอ๋ยเห็นแล้วแบบเฮ้ย เจ๋าอ่ะ เฉียบไปเลยอ่ะเอ้าลองชมครับ
Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas talking to me. Vous êtes ce genre de gars qui ne peut pas jouer avec moi.
น่ารักไหมชมพู่
น่ารัก
สุดยอดไหมเอาเรามาตีกันหน่อยท่าแรกไหนทีมงานเปิดทันไหมไหนดูสิ
ท่าแรก
ท่าแรกอะไรอ่ะไหนลอง
หนูว่าตีกอล์ฟท่าแรกอ่ะ
เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวเฉลยฮะ
มันมีวางลูกตี
เนี่ย
อันนี้กอล์
ถูกต้อง
ฟแล้วมีมองด้วยมีมองอันที่สองฟุตบอล
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
มองอีกมองอีก
ถูกต้องถูกต้อง
อันที่สามต่อไปอะไร
อะไรฮะอะไรฮะอะไรฮะคุณชมพู่แล้วครับเวลาจะหมดแล้วครับ
อะไรมีอันนี้มี อันนี้ยิงหนังกระติกยิงหนังกระติก
เวลาจะหมดแล้ว อะไร ปาระเบิดโอ้โหคุณเอ้ยแจ็คพอตเกือบแตกอ่ะคุณชมพู่อ่ะ
เห็นแต่ตอน
ผมเตรียมพร้อมผมจะเอากุญแจรถให้คุณแล้วนะ
ไม่ทันดูตอนปิดหูไง
เนี่ย
ไอ้ปิดหูนี่คือรู้เลยว่าระเบิด
ผมจะเอากุญแจรถให้แล้วคุณเกือบได้แล้วเมื่อกี้
กุญแจรถของคุณ ใครไม่รู้ทำหล่นนั่นไง
ตากล้อง
ว่าแล้วเฉียวเฮ้ยน่ารักคำถึง
คนดูไป 7.1 ล้านวิวนะครับแล้วก็บอกว่าโอ้โห น้องนี่คือสุดยอดเพราะว่าท่าเต้นมันเล่าเรื่อง มันมีเรื่องราวต้องแกะท่าไปเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่
ถ้าหากว่ารวมกันอ่ะชมพู่ลองเล่าสิเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจาก3ท่านี้
สามท่านี้ตีกอล์ฟไป
ครับ ผู้ชายคนหนึ่ง
ผู้ชายคนหนึ่ง
ไปตีกอล์ฟ
ไปตีกอล์ฟแล้วก็มอง
หลังจากที่ลูกลอยไปแล้ว
ก็เอาลูกฟุตบอลมาแล้วก็ตีเตะฟุตบอลต่อ อะไรอ่ะ
คุณไม่ผูกเรื่องอะไรเลยเหรอทำไมมันถึงต้องไปเตะฟุตบอลต่อ
ผูกไม่เป็นอ่ะเพราะว่าไอ้มีลิงขโมยลูกกอล์ฟ
มีผู้ชายคนหนึ่งตีกอล์ฟไปแล้วลูกลอยไปทางนั้น
อ่า อ่า
มีเพื่อนเดินมาถาม
อ่า
เอ้า ลูกกอล์ฟไปทางไหนล่ะเดี๋ยวไปเก็บให้
อ่า
ผู้ชายคนนี้ไม่รู้จะชี้ยังไง
ค่ะ
มองเห็นลูกบอล
อ่า
ก็ลูกบอลมาแล้วก็เตะไปทางที่ลูกกอล์ฟลอยไป
ค่ะ
นี่ <laughs> คุณต้องผูกอย่างนี้ดิ
แล้วระเบิดอ่ะ
เอาก็รอคุณต่อไงผมปูให้แล้ว ตาคุณปิดคุณปิดเลย
แล้วเพื่อนก็วิ่งไปแต่วิ่งไปผิดทาง
ครับ แล้วยังไง
ไอ้นี่เขาก็โมโหเขาเลยเคลื่อนระเบิดไปเพื่อนตาย
เออ
โฮ้ย
เป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวอะเหรอ
มันอะไรกันเนี่ยหนูอยากรู้ว่าเขาไปจำมาจากไหนอ่ะเห็นใครเต้นอ่ะ
เก่งนะเก่งเนาะ
โอ้
เออเก่งเก่งเก่ง
มีจินตนาการนะเนี่ย
เออคุณมีอะไรมาสู้
ของดิฉันเนี่ยเป็นเรื่องน่ารักน่ารักของเด็กคนนี้เหมือนกัน
ครับ
ยอดวิวนะคะ มีคนดูเป็นจำนวนมาก
<laughs> เอาอีกแล้วอ่ะชมพู่อ่ะ
เฮ้ยมี 13 ล้านวิว
เออเยอะกว่าผมอีกอ่ะ
เฮ้ยมันอยู่หน้า3 มองไม่เห็น
เออคุณก็มีคนดูเป็นจำนวนมากอ่ะ
มันก็ค่อยไต่ระดับยอดวิวแต่นี้13 ล้านวิวแล้วคุณผู้ชมความเอ็นดูหนูน้อยคนหนึ่งอยากไปเที่ยวสวนสนุกไอ้สวนสนุกฮิตๆในร่มที่เขาฮิตไปกันน่ะแต่แม่เลยว่าพาไปลูกแต่มีข้อตกลงว่าช่วยแม่ทำงานก่อน
ครับ เออ ก็ดีก็ดี
แต่เด็กไม่ได้ตั้งใจทำไม่ได้อยากทำเขาเรียกว่าเป็นการจำใจช่วยแม่ทำไปร้องไห้ไปแม่เลยอัดคลิปมาให้เป็นยังไงไปดูค่ะ
เอาแล้วทำไหมอ่ะ เอายังไงเนี่ย
ร้านเนี่ยมันขยันจังเลยว่ะ ชาแม่อร่อยไหมลูก ชาแม่อร่อยไหมครับ
ไม่อร่อย
หวานไหม
มันใช้เด็กใช้เด็ก
เราต้องช่วยกันทำมาหากินสิลูก
จะได้มีตังค์ไปหาบ้านแลนด์
เออหาตังค์พาไปฮาร์เบอร์แลนด์เนี่ย
สรุปที่ทำอยู่อร่อยไหมเนี่ย
อร่อยไหมบอกคนดู
ไม่
พูดดีๆอร่อยไหมครับ
ไม่อร่อย
หวานไหมครับลูก
ไม่หวานเลย
มันไหมครับลูก
ไม่อยากกิน
ไม่อยากกินด้วย
ยังไงอะชมพู่
จังหวะซิทคอมแบบธรรมชาติธรรมชาติ
อร่อยไหม
ไม่อร่อยไม่อยากกิน
แต่ชอบนะคือระหว่างที่แบบไม่พอใจแม่ก็ยังทำไปเรื่อยๆไม่หยุดนะ
ทำแล้วเลงด้วย เลงด้วยนะเดี๋ยวติ๊กเกอร์ไม่ตรงเลงนะ
เออ
จะแปะไปด้วยนะคะ
เออ
คลิปนี้ฮามากน้องคนนี้ชื่อว่าน้องนับตังค์ค่ะคุณผู้ชมเป็นพรีเซนเตอร์ของร้านได้ดีมากๆเลยช่วยแม่ติดสติกเกอร์แปะไปร้องไห้ไปแม่ก็ถามชาร้านแม่อร่อยไหมไม่อร่อย
ครับ เออ เออ
ใช้เด็กใช้แต่เด็ก นี่ไงก็สัญญาเดี๋ยวจะไปเที่ยวฮาร์เบอร์แลนด์กันไงช่วยทำงานก่อน
เออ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 
<laughs> มันอร่อยไหมมันหวานไหมไม่หวาน มันมันไหมไม่อยากกิน
แล้วแทนที่จะหยุดทำไม่หยุดเลยนะ
ไม่หยุดก็หยิบขวดมาระวังแล้วก็ต้องแปะแล้วเลงแล้วร้องไห้ไปต้องเลงด้วยนะเดี๋ยวโลโก้เบี้ยว
เออก็อยากไปเที่ยวอ่ะ
แล้วมันมีพริก ช่วงท้ายกว่านั้นนะ
ทำไมอ่ะ
คนที่ช่วยทำอ่ะใครเนาะ คุณตาเหรออ๋อคุณลุง
เออ
มีคุณลุงมีต่อคลิปท้ายมีคลิปตอนท้ายใช่ไหม มีคลิปตอนท้ายคุณลุง
ไหน
ก็ช่วยกันทำมาหากินลูก
200
ประมาณ300 ขวด
ไม่เชื่อแม่ไม่เคยทำอะไรเลย
เอาขวดมา เอาขวดมาเร็วเอาขวดมา
เอาขวดให้ลุงไอซ์เร็วๆนี่เอาหยิบขวดเร็ว
เออ
โอ้
มึงเปิดปากถุงให้มันดิมันจะได้หยิบ นี่เอาแค่หมดถุงเนี้ย200 กว่าขวดเนี่ย
โอ้
ก็ช่วยกันทำมาหากินลูก
เออ200เอง
โอ้ยลูกเอ้ย
ไม่บอกตัวเลขซะดีกว่านะเอาแค่บอกเอาให้หมดถุงนี้ตอนแรกก็แบบหมดถุงนี้ก็ยังนิ่งๆนะแต่พอ200ปุ๊บโอ้
คิดถึงลูกเลยอ่ะ โอ้ บ้านพูก็เป็นนะเวลาแบบจะแลกเปลี่ยนอะไรก็ต้องแบบเก็บของเล่น
เออเออ
หรือให้ทำอะไรจะถ่ายคลิปช่วยทำคลิปวิดีโอกับแม่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีข้อแลกเปลี่ยนอ่ะแต่เนี้ยน่ารักอ่ะ
เออ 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 เออ
หามากเนี่ยถึงแบบว่าคนดูไป13 ล้านวิวนะคุณผู้ชม
โอ้ย
คนคอมเมนต์บอกว่าพรีเซนเตอร์ยังไม่อยากกินเลยครับแล้วพวกผมต้องทำตัวยังไงครับเนี่ย
ครับ เออ
เขาบอกว่าไม่อยากทำแต่เลงอย่างดีนะกลัวสติกเกอร์เบี้ยวเขาบอกรุ่นนี้ตาไม่เคยแห้งหรอกร้องทั้งวัน
เออ
เออาร้อง แต่ร้องแล้วทำอ่ะ
โตขึ้นฉลาด
ช่วยแม่ทำมาหากินนี้ฉลาดนะ
ตอนเด็กๆผมเป็นแบบนี้
เด็กๆก็ช่วยแม่ทำงานไงโวยวายไว้ก่อน
โวยวายไว้ก่อน สั่งให้ทำอะไรโวยวายไว้ก่อนแต่มือก็ทำ
ก็ทำไปแหละ
ก็มีของแลกเปลี่ยนอยู่นี่ ทำเสร็จเดี๋ยวได้ไปเที่ยวอ่ะ
อ่ะใช่
แต่ของโวยวายไว้หน่อยนะ
200 ขวดอ่ะ
ว้า
<laughs>
อ้าวไปหนึ่งคลิปนะฮะคลิปนี้น่ารักมากนะครับน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับเธอก็ไปเข้าแถวกับเพื่อนๆเนาะนะฮะทีนี้เธอก็ติดเอาเป็นเหมือนแบบเป็นหมูปิ้งอ่ะ ติดมาด้วย
ค่ะ
ปรากฏว่าน้องหมา เฮ้ยได้กลิ่นละมั้ง
เอ้า
ได้กลิ่นนะหรือว่าคุณครูให้มาเช็คก็ไม่รู้
เป็นหมาสายตรวจเหรอ
มีใครเอาอาหารอะไรมาหรือเปล่า
โอ้
นะเหมือนสุนัขตามพวกไอเนี่ยสนามบินนะ
สนามบิน
นี่ไงแล้วภาพเป็นยังไงลองชมครับ
เดี๋ยวแกะให้มันจะบาดคอเดี๋ยวแกะ ปล่อยก่อน ให้มันไปเลยเหรอ มันจะทิ้งไหนไหมอ่ะ
คนแซวกันเต็มเลยฮะบอกไม่รู้ว่าใครอ่ะแย่งใคร
เออ
สุดท้ายเนี่ยถุงอันนี้ของน้องหมาหรือเปล่า แล้วเด็กผู้หญิงคนนี้เผอิญไปเจอ
หมาไปซื้อมาไว้เป็นอาหารมื้อเช้า
หรือเปล่า
แล้วเด็กหิวเอ้ย
บางคนก็บอกว่าอ๋อเนี่ยคุณครูอ่ะสั่ง ให้มาเดินตรวจ
ใครแอบเอาอาหารเข้ามา
นี่ไงเขาก็เลยจะคาบอันเนี้ยไปให้คุณครู นะแต่ว่าภาพที่เกิดขึ้นน่ะคือน้องบอกว่าอย่าเอาไปเลยเดี๋ยวแกะออกก่อน
กลัวไม้ทิ่มคอไม้หมูปิ้งมันแหลมมาก
แต่น้องหมาก็กลัวว่าจะเปลี่ยนใจไง
เดี๋ยวพอเอาไปแล้วไม่ได้คืนนะ
ก็เลยคาบไว้แน่นเลยเนาะคนแซวกันเต็มเลยบอกว่าน้องหมาฝากบอกว่าเอามาก่อนเถอะนุช
เนอะหมาหิวอ่ะ
เดี๋ยวเราเคลียร์ไม้เอง <laughs> ไม่ใช่ปัญหามันไม่ใช่ปัญหาส่งมาให้เราก่อน แต่นุชไม่ยอมนี่ ดูดิดึงกันไปดึงกันมาเนี่ยฮะคนเขาก็เลยถ่ายเอาไว้อ่ะดูตัวเลขหน่อย แหมวันนี้สู้ชมพู่ไม่ได้ฮะ
ทุนเท่าไหร่
3.2 ล้านวิวเอง
ก็โอเคหลักล้าน
โอเคนะดีกว่าเราทำคลิปกันอะ
ใช่คนดูเรา300ให้ได้ก่อนเถอะ เอ้ยแต่น้องหมาอีกเรื่องหนึ่งไหม
ฮะได้ไหมสั้นๆนะ
พอได้อยู่นะอ่ะสั้นๆสั้นๆอันนี้ต่อเรื่องหมาปิดท้ายอีกเรื่องหนึ่งเป็นหมาที่สู้สุดใจ
อ่ะ ครับ
ต่อให้เขาไม่หยุดเราก็ไม่หยุดไปดูคลิปกันค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย เป็นไงล่ะบิดหนีก็แล้ว
เออ
กัดเหลือแต่เชือกก็แล้ว
ครับ
มันก็ไม่หยุด
เออ
มันจะเอาให้ได้โอ้โห
โอ
คนก็แซ้วนี่คนดูถึง3 ล้านวิวนะคนมาคอมเมนต์บอกว่าโอ๊ยถ้าน้องเขาจะเอาขนาดเนี้ยปล่อยรองเท้าให้น้องก็ไปเถอะ
นิทานเรื่องนี้นะสอนให้รู้ว่าอย่าให้สุนัขดูทีวี
เพราะว่าอะไร
น่าจะเป็นรุ่นที่อยากได้
<laughs> limited เหรอเนี่ยโธ่เอาคุณผู้ชมให้มีรอยยิ้มนะคะก่อนปิดท้ายรายการนะคะกับสีสันโซเชียลค่ะขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากแอปแฟชั่นด้วยค่ะ
ครับ ครับพบกันวันจันทร์นะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ